สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาดูทุเรียนนะคะ ทุเรียนอายุ 8 เดือนนะคะ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาอธิบายนะคะ วิธีการดูแลทุเรียนให้เติบโตไวนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลทุเรียนในช่วงหน้าฝนดูแลอย่างไรนะคะ ไม่ให้เกิดเชื้อราทางดินแล้วก็ เชื้อราทางใบนะคะ ในช่วงหน้าฝนนะคะ อย่างที่รู้กันว่าต้นทุเรียนของเราจะไม่ค่อยแตกยอดง่ายๆนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนต้นทุเรียนจะไปเลี้ยงใบบำรุงใบนะคะ ใบของต้นทุเรียนจะเขียวนะคะ แล้วก็จะสมบูรณ์มากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนทุเรียนจะเล่นใบเยอะ และจะไม่ค่อยแตกยอด ไม่เหมือนช่วงหน้าแล้งนะคะ ช่วงหน้าแล้งทุเรียนจะแตกยอด สม่ำเสมอ แตกยอดบ่อยนะคะ ทีนี้นะคะการที่เราดูแลให้ทุเรียนแตกยอดในช่วงหน้าฝนเยอะๆ แตกยอดสม่ำเสมอนะคะ ดาวก็จะมาอธิบายนะคะ วันนี้ให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ลองทำดูนะคะ สำหรับทุเรียนของดาวนะคะ ก็จะดูแลทั้งทางดินแล้วก็ทางใบนะคะสำหรับทางดินนะคะ ถ้าดินของเราไม่อัดแน่นนะคะ การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนก็จะเติบโตได้ดีนะคะ ดินไม่อัดแน่นรากก็จะสามารถที่จะดึงอากาศนะคะ ดึงธาตุอาหารไปเลี้ยงใบ เลี้ยงกิ่ง เลี้ยงลำต้น ให้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่ถ้าดินอัดแน่นนะคะ ดินอัดแน่นรากก็ไม่สามารถที่จะดึงธาตุอาหารแล้วก็ดูดอากาศดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยงใบได้นะคะ เมื่อดินของเราอัดแน่นนะคะ รากไม่สามารถจะดึงดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยงใบได้ เลี้ยงยอดได้ ก็จะทำให้เกิดใบเหี่ยวนะคะ ใบเหี่ยวยอดเหี่ยวนะคะ ใบก็จะตก ต่อมาก็จะใบร่วงนะคะ ทีนี้นะคะวิธีการดูแลนะคะ ดูแลทางด้านพื้นดินก่อนในช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนตกเยอะๆดินมันก็จะอัดแน่นนะคะ ช่วงที่กำลังตกอยู่นะคะ ดินมันก็จะทำให้ด้านในมันโปร่งนะคะ เมื่อดินด้านในโปร่งนะคะ พอหลังจากที่ฝนหยุดไปแล้ว แดดก็จะออกมาทีนี้ดินก็จะอัดแน่นนะคะ ตรงที่ดินโปร่งมันก็จะสามารถที่จะ ทำให้อากาศตรงนั้นเกิดความร้อนขึ้นมานะคะ เมื่ออากาศเกิดความร้อนขึ้นมา มันก็จะทำให้ใบนะคะ แล้วก็ยอดของต้นพันธุ์ของเรานะคะเหี่ยวนะคะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ ถ้าวันไหนที่ฝนตกเยอะๆนะคะ อย่างเช่นฝนตกช่วงกลางคืนนะคะ พอรุ่งเช้า สัก ประมาณเกือบเที่ยงอ่ะลองสังเกตดูนะคะ ใบต้นทุเรียนของเราก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะ เริ่มเหี่ยว เริ่มเฉาลง เมื่อได้รับฝนเยอะๆ ฝนตกลงไปเยอะๆ เหมือนเรารดน้ำให้เยอะนะคะ รดน้ำให้แบบชุ่มที่สุดเยอะ พอหลังจากที่ ราก ได้ดูดธาตุอาหารไปแล้วทำให้ดินโชกนะคะ เมื่อดินโชกแล้วอ่ะผลที่ตามมาก็คือ ดินนะคะ จะโปร่งแล้ว ความร้อนก็จะเข้าไป มันก็จะทำให้เหี่ยวได้นะคะ ทีนี้นะคะ ในช่วงหน้าฝนดาวขอแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ ให้ใช้นะคะให้ใช้ตัว ปุ๋ยตัว ปูนขาวนะคะ ตัวปูนขาวละลายน้ำนะคะ ละลายน้ำแล้วเอามารดบ่อยๆ ให้อาทิตย์ละ1ครั้งก็ยังดีนะคะ เพราะว่าตัวปูนขาวจะช่วยรักษาดินให้ดินเย็นลงนะคะ หรือไม่ก็เอามาทาที่ลำต้นนะคะ เอามาทาที่ลำต้นให้อาทิตย์ละ1ครั้งจะช่วย รักษาพื้นดินแล้วก็ตัวนี้จะช่วยป้องกันเชื้อราไม่ให้เกิดเชื้อราทางลำต้นด้วยนะคะสำหรับของดาวที่สวนนะคะ ดาวจะใช้ปูนขาวรดให้นะคะ2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งแล้วก็จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ย น้ำทางดินนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปรักษาดินแล้วก็บำรุงดินบำรุงรากนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเชื้อราในช่วงหน้าฝน ส่วนทางใบ นะคะ ก็จะใช้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยฮอร์โมนทางใบเหมือนกัน ฉีด ใบให้ทุกๆ1อาทิตย์นะคะ หรือ7วัน1ครั้งนะคะ ตัวปุ๋ยฮอร์โมนทางใบจะช่วยในการรักษาใบเคลือบใบอ่อนนะคะ แล้วก็ช่วยในการสร้างยอด เมื่อฝนตกหนักๆเข้า พอรุ่งเช้าแดดก็จะร้อนเปรี้ยงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราฉีดฮอร์โมนทางใบให้ใบก็จะไม่เหี่ยวนะคะ ยอดก็จะไม่เฉานะคะ เพราะว่าถ้าได้ รับ ความชื้นเยอะๆก็คือฝนตกลงมาเยอะๆพอมาโดนแดดเข้ามันก็จะทำให้ใบเหี่ยวได้ไวมากนะคะ เมื่อเราฉีดไปแล้วก็จะช่วยในการเคลือบใบนะคะ เคลือบใบอ่อนแล้วก็ช่วยในการสร้างยอดสม่ำเสมอสำหรับตัวบำรุงทางใบนะคะ ของดาวก็จะใช้แบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ ตัวทางใบช่วยเคลือบใบไม่ทำให้ใบเหี่ยวแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีธาตุอาหารในการที่บำรุงใบแล้วก็สร้างยอด ตัวนี้จะมี ตัวที่รักษา ใบทุเรียนของเราไม่ให้เหี่ยวด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ ตามปกติก็คือฉีดให้7วัน1ครั้งนะคะทางใบ แล้วทีนี้ย้อนกลับมาทางดินอีกนิดนึงนะคะสำหรับ ทางดินนะคะของท่านผู้ชมที่ดินอัดแน่นนะคะก็อย่างที่ดาวบอกไปก็คือใช้น้ำปูนขาวรดนะคะเพื่อที่จะขยายณพื้นดินบางทีหน้าดินของเราดูแห้งนะคะแต่ด้านในเกิดความชื้นเยอะนะคะในช่วงหน้าฝน ความชื้น ดินมันไม่สามารถจะระบายได้ถ้าดินอัดแน่นเกินไปนะคะเมื่อระบายน้ำไม่ได้ก็จะเกิดความชื้นด้านล่างแล้วทีนี้ก็ทำให้เกิดเชื้อราทางรากเชื้อราทางรากนะคะเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะมีผลกับต้นทุเรียนของเราก็คือทำให้ยอดทุเรียนเหี่ยวใบเหี่ยวนะคะ เมื่อยอดทุเรียนเหี่ยวใบเหี่ยวใบก็จะร่วงนะคะใบก็จะร่วงนะคะทีนี้ดาวเลยแนะนำให้เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมนะคะรดน้ำปูนขาวแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักบำรุงดินบ้างนะคะใช้ปุ๋ยหมักจะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์มูลวัวมูลไก่มูลอะไรได้ทั้งนั้นนะคะที่ผ่านการฟอกแล้วก็คือหมักเรียบร้อยแล้วตัวหมักเรียบร้อยแล้วจะช่วยในการที่จะ รักษา กรดด่างเรียบร้อยไม่ให้เกิดกรดด่างไม่ให้เกิดเชื้อรานะคะกำจัด PF หายหมดไปแล้วนะคะก็คือเอามาใช้ได้แล้วนะคะไม่ให้เกิดเชื้อราแน่นอนนะคะตัวนี้มาบำรุงดินเพื่อที่จะให้ดินของเราเนี่ยร่วนซุยนะคะลองทดลองใช้ดูนะคะสัก2เดือนแบบนี้1เดือนใส่ให้สักครั้งหนึ่งนะคะดินของเราลองขุดลงไปดูนะคะก็จะเห็นว่าจะมีไส้เดือน อยู่เยอะเลยนะคะลองดูนะคะสำหรับที่สวนของดาวก็จะใช้ตัวปุ๋ยหมักบำรุงดินนะคะตัวนี้ช่วยบำรุงดินได้ดีมากเลยนะคะทำให้ดินร่วนซุยสามารถใช้ร่วมกับ ปูนขาวน้ำปูนขาวแล้วก็พวกปุ๋ยน้ำได้นะคะตัวบำรุงนะคะใช้ร่วมกันได้เพราะว่า พวกบำรุงทางดินพวกนี้จะไม่มีกรดไม่มีด่างไม่มีผลที่จะทำให้ต้นพันธุ์ของเราเฉานะคะมีแต่ตัวช่วยบำรุงอย่างเดียวนะคะปูนขาวนะคะขอย้ำอีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมที่ ใช้นะคะอย่าซื้อปูนขาวที่เขาใช้ทำบ้านที่ใช้โรยถนนขีดถนนนะคะเป็นปูนขาวอีกตัวหนึ่งที่ใช้บำรุงดินปูนขาวที่ใส่ในบ่อกุ้งนะคะที่บำรุงน้ำบำรุงดินกุ้งจะไม่ตายนะคะดินของเราก็จะสมบูรณ์เหมือนกันนะคะที่เขาใช้สำหรับเลี้ยงกุ้งแล้วก็ใช้สำหรับบำรุงดินให้ดินของเราเนี่ยสมบูรณ์นะคะใช้ตัวนี้นะคะไปหาซื้อได้ตามร้านขายเกษตรร้านขายของเกษตรทั่วไปนะคะอย่าไปซื้อร้านวัสดุภัณฑ์ขายวัสดุการก่อสร้างนะคะจะได้ ปูนขาวแบบชนิดทำบ้านมานะคะอันนั้นไม่ใช่นะคะตัวนั้นจะเพิ่มความร้อนแต่ตัวที่ดาบอกไปคือปูนขาวที่ช่วยในการปรับสภาพดินนะคะช่วยในการรักษาบำรุงดินนะคะตัวที่ใช้สำหรับการเลี้ยงกุ้งได้นะคะคือปูนขาวชนิดนี้นะคะ วันนี้นะคะดาวก็ มาแนะนำวิธีการดูแลเฉยๆนะคะ วิธีการดูแลมาอธิบายมาบอกเล่านะคะว่าดูแลอย่างไรนะคะ เดี๋ยวภาคปฏิบัติจะทำให้ดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับของดาวตรงนี้ก็แตกยอดขึ้นตลอดเลยนะคะ ดาวเคยได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองอายุ8เดือนก็แตกยอดแดงเต็มต้นนะคะ ตรงนี้จะแตกสม่ำเสมอเลยนะคะ คือพอแตกยอดอ่อนแล้ว พอยอดอ่อนเริ่มจะแก่ก็จะแตก ยอดขึ้นมาใหม่อีก จะแตกสม่ำเสมอ คือเราจะฉีดฮอร์โมนทางใบให้ทุกๆ7วันหรือทุกๆ1อาทิตย์นะคะ จะฉีดให้ทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ ตัวฮอร์โมนตัวนี้ก็จะช่วยในการสร้างยอดนะคะบำรุงใบ ฮอร์โมนที่ ทำให้ต้นพันธุ์ของเราเติบโตไวนะคะสำหรับ ปุ๋ยทางใบนะคะ ของเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะคะ ปุ๋ยเคมีจะใช้ดีในระยะแรกนะคะ ระยะนานๆเข้าก็จะทำให้ดินเสื่อมนะคะ แล้วก็จะมีผลทำให้ดินเป็นตะกอนทำให้ใบร่วงใบแห้งนะคะ เกิดผลมากมายนะคะ ก็จะใช้เป็น อาจจะดูแบบมันล้าหลังไปนิดหนึ่งนะคะ การที่เราดูแลแบบนี้ก็คือการให้ปุ๋ยหมักพวกนี้นะคะ ดูแลด้วยการไม่ใส่เคมีแต่มันไม่มีผลที่จะทำให้ดินเสื่อมสภาพนะคะ จะช่วยในการบำรุงดินได้ตลอดเลยนะคะ ดินของเราจะสมบูรณ์อยู่ตลอด ก็ไม่ว่าทุเรียนของเราจะอายุกี่ปีนะคะ การบำรุงดินในการให้ปุ๋ยหมักแบบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่สม่ำเสมอนะคะ ดินจะไม่เสื่อมโทรมนะคะ ดินก็จะไม่แข็งกระด้างเป็นตะกอนนะคะอันนี้เพื่อนๆท่านผู้ชมลองเอาไปใช้กันดูนะคะ การให้ปุ๋ยหมักทางดินนะคะ ให้ปุ๋ยน้ำทางดิน จะช่วยปรับสภาพพื้นดินได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะทดลองใช้ อยากจะทดลองปลูกต้นทุเรียนแบบที่ดาวอธิบายไปก็ลองดูนะคะ วันนี้ดาวก็มาอธิบายแล้วก็มาให้ชมต้นทุเรียนของเราที่แตกยอดนะคะ เต็มต้นแบบที่ดาวให้ชมอยู่นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ มีข้อสงสัยก็สามารถโทรหรือว่าไลน์มาทักมาถามมาพูดคุยมา แนะนำแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0650719800 ID Line ก็เบอร์นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ดาวอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปดูวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ